ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกันย์ในช่วงระหว่างวันที่ 16-28 กุมภาพันธ์ 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือ Energy ของชาวกันย์นะคะ เป็นอย่างไร Eight of Swords The Hangman The Tower Page of Cups และ King of Wands นะคะ เอาละในช่วงนี้นะคะ ชาวกันย์อาจจะยังรู้สึกถึงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ เรารู้สึกอึดอัดหรือยังคับข้องใจอยู่อะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเลือกเดินทางไหนกับชีวิตดีนะคะ จะไปทางไหนมันเหมือนมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ต้องคิดวนเวียนนะคะ กับชีวิตนี้ว่า เอ๊ะบางทีก็เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังนะ ว่าจะไปอยู่ตรงนู้นดีไหมตรงนี้ดีไหมนะคะ หรือว่า ปัญหาบางอย่างปัญหาเก่าๆที่มันสะสมอะไรแบบนี้นะคะ ที่บางอย่างมันอาจจะยังหาทางแก้ไม่ได้นะ คุณอาจจะอยู่กับตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่กับตัวเองอยู่นิ่งๆ การใช้ความคิดนะคะ หรือว่าบางทีก็ ไม่ได้ take action อะไรมากมายนะคะ ที่ผ่านมาก็อาจจะแบบเหมือนกับ อยากที่จะลอง ทบทวน กับตัวเองมากกว่านะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไร ตัวเองต้องการที่จะเดินไปทางไหนของชีวิตนะ มันก็เป็นแบบเหมือนนิ่งๆมาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูแบบ อยู่ในภาวะอึดอัดอะ แต่มันก็มีนะคะ ลักษณะของการที่จะเปลี่ยนแปลงไปโดยฉับพลันนะ อย่างเช่นชีวิตมันก็ อยู่แบบนิ่งๆนะคะ หรือว่าวนอยู่กับปัญหาบางอย่างก็แล้วแต่นะ แต่ต่อไปเนี้ยมันจู่ๆมันก็จะเปลี่ยนเลยนะคะ ทีนี้เปลี่ยนไปในทางที่ดีไหมเนี่ย ด้วย Page of Cups นะคะ กับ King of Wands เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปลักษณะที่แบบมีอะไรเซอร์ไพรส์เลยแหละนะคะ เหมือนกับว่า อาจจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เช่น การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้คนด้วยนะคะ จะมีผู้คนที่ อยากที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวกันย์นะคะ เป็น energy ใหม่ๆ หรือว่ามีคนที่อยากที่จะ ทักทายนะคะ ส่งข้อความมา หรือแม้แต่อยากที่จะบอกรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบ high profile นะคะ มีโปรไฟล์ที่ดีอะไรแบบนี้นะ เป็นคนที่แบบเหมือนกับ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานค่อนข้างสูงอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนชาวกันเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะ คุณจะได้ ทราบนะคะ หรือว่าได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณนะ ที่จะเข้ามานะคะ คุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากๆเลย แล้วตัวคุณเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับการงานด้วยนะ คนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณมีความเป็นไปได้ว่า จะเป็นธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมกันนะว่า energy ของเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไร energy ของเขาคนนั้นนะคะ โอ้เขาเป็น The Magician นะ เป็นคนที่เก่งฉลาดมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็นพลังงานใหม่ๆสำหรับคุณนะ เขาน่าจะมี passion ในตัวคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ถามว่าเขาเป็นคนที่ เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้วกับคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยจบกับคุณไปนะคะ แล้วก็เขายังตัดคุณไม่ขาด เขาก็เลยอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ในขณะเดียวกันเรามองเห็นว่า คนนี้เป็น energy ใหม่ new brand นะคะ new energy ก็ได้นะ ถ้าเขาคนนั้นนะคะ เคยมีเรื่องราว toxic ในเรื่องราวของความรักมาก่อน นะคะแล้วก็จบความสัมพันธ์ไปนะคะ ในตอนนี้เขาก็ยังเหมือน มีภาระอะไรบางอย่างที่ติดพันหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบ อกหักผิดหวังจากความรักนะคะ เป็นม่ายหรืออะไรแบบนั้น แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ชีวิตเขามีอะไรหลายอย่างนะคะ ที่จะต้องแบกรับในตอนนี้ แล้วก็ แต่เขาเป็นคนที่เก่งที่มีความสามารถมากๆนะคะเรียกว่าสามารถที่จะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ เขานึกอยากจะทำอะไรแล้วให้มันสำเร็จเนี่ยเขาจะทำได้ เขาเป็นนัก manifest ตัวยงนะคะ ที่จะแบบ ตอนนี้เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ต้องการเปลี่ยนตัวเองไปเลยอะเปลี่ยนตัวเองใหม่ นะคะ ในทุกเส้นทางของชีวิตนะ แต่เขาก็ยังเหมือนยังมีอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ นะคะ แล้วก็ ถ้าจะพูดถึงว่าจะมาเริ่มต้นความรักกับคุณ มันก็อาจจะเป็นเรื่อง ที่เขาอาจจะต้อง คิดว่ามันเป็นมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องเหนื่อยนะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่า คุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่ให้มาเจอกัน แต่มันมีความแตกต่างบางอย่าง หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวมังกรหรือว่าพิจิกได้ด้วยนะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้ม สำหรับสถานการณ์และแนวโน้มให้กับ ชาวกันย์นะคะ โอ้ The Fool การเริ่มต้นใหม่มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ Knight of Cups จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณมามอบความรักให้กับคุณจริงๆด้วย Knight of Pentacles นะคะ Ten of Wands The Wheel โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ The Chariot <coughs> การเดินทางมาของใครบางคนนะ The Hangman นะคะ 10 ดาบ Seven of Pentacles และ Four of Pentacles โอเคสำหรับเรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ของชาวกันย์นั้นจะเป็นอย่างไร ในอดีตเนี่ยเราว่าชาวกันย์อาจจะมีในเรื่องราวของการที่จบลงไป นะคะ มีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งอะที่มันต้องจบลงไปอย่างเจ็บปวดนะคะ เสียใจเจ็บปวด เจ็บแต่จบก็ คือคงต้องปล่อยมันจบไปนะคะ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักที แล้วคุณก็หยุดอยู่นิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะคะ หยุดอยู่นิ่ง หรือว่ามี ใครบางคนที่เขาก็แอบมองคุณอยู่ แล้วเขาก็แบบเหมือนกับวางแผนอะไรบางอย่างที่อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณ อยากมาลงทุนลงแรงกับคุณ หรือเขามีความผูกพันกับคุณนะคะ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเคยลงทุนลงแรงไปในอดีตนั้น มันได้อะไรกลับมาหรือได้แต่ความเจ็บปวดเสียใจนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนาะ ทีนี้เนี่ย คุณก็อาจจะเจอเรื่องราวหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เหนื่อยกับชีวิต เหนื่อยกับ ปัญหาภาระ ที่คุณอาจจะต้องแบกรับนะคะ คนนู้นคนนี้ให้คุณเนี่ยต้องแบกรับต่างๆก็ตามนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนอื่น มากเกินไปนะคะแล้วคุณก็อาจจะเหนื่อยกับความคิดของตัวเองก็ได้ บางทีชีวิตก็อาจจะไม่ได้มีอะไรน่าเหนื่อยมาก แต่ว่าคิดมากจนเหนื่อยนะคะ คิดมากจนแก่อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็มันถึงเวลาว่าคุณอาจจะต้องปล่อยตัวเองออกมาจากภาระต่างๆนั้นสักที ปล่อยตัวเองออกมาจากความคิดมาก ความเหนื่อย ความ อึดอัดอะไรแบบนั้นนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ ต่อไปนี้ดูเหมือนชาวกันย์ที่เคยเป็นคนที่เครียดคิดมากก็จะแบบ ปล่อยละ ปล่อยสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างอิสระลันลามีความสุขบ้าง อยากจะเดินทางนะคะ เพราะว่ามันอาจจะถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ The Wheel เข้ามาก็ การเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะที่มันอาจจะค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มนะแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคนเก่าๆก็อยากจะกลับมาในชีวิตคุณด้วยนะคะ มีคนที่อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะน่าจะเป็นอย่างน้อย2คนนะคะ อาจจะมี ที่โดดเด่นก็มีกรกฎนะคะแล้วก็ธาตุน้ำนี่แหละ นะคะที่เขาอยากจะมีคนที่อยู่ไกลจากคุณมีระยะทางกับคุณเขาก็อยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะอีกคนนึงดูเหมือนจะมีการเดินทางกันทั้งคู่นะคะ คนหนึ่งเนี่ยแตกต่างจากคุณมากๆเลยนะคะแต่แตกต่างกันในทุกๆด้านอะไรเงี้ยนะคะส่วนอีกคนหนึ่งก็ มีเสน่ห์มากๆนะคะที่เขาแบบอยากจะเอาความรัก มามอบให้กับคุณอย่างจริงๆจังๆเลยทีเดียว นะคะเหมือนกับข้ามน้ำข้ามทะเลมาอะไรแบบนั้น นะคะแล้วก็ การที่จะมีใครบางคนอยากจะขอโอกาสง้องอนจากคุณก็ได้นะ แต่คุณก็ยังเหมือนกับ จะยังหยุดนิ่งนะคะคุณอาจจะ กำลังคิดไตร่ตรองอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าอยู่กับตัวเองจนชินหรือว่า คิดไตร่ตรองดูก็อยู่ก็ได้ว่าใคร ที่เข้ามาจะจริงจังจริงใจไหมเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนั้นนะคะเพราะคุณไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหนื่อยความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่ามีเรื่องความหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็มีใครบางคนเขาอยากที่จะมาสร้างอนาคตกับคุณแต่ก็ดูเหมือนคุณก็อยากที่จะ เน้นไปในเรื่องของการเงินนะคะการเก็บเงินเก็บทองอะไรแบบนี้นะคะแล้วคนที่คุณจะปิดกั้นน่าจะเป็นคนที่แบบมาเห็นแก่เงินกับคุณเห็นแก่ตัวต่างๆนั่นเองนะคะเอาล่ะนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้มนะของ การต่อไปนะคะเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาน่าจะมีในเรื่องของ ปมประเด็นบางอย่างในวัยเด็กนะคะที่แบบ มีความรู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจนะหรือไม่รู้สึกความรักมันไม่ค่อยปลอดภัยขาดความมั่นใจว่าเขาดีพอไหมนะคะ คนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกเคยบอกว่าเขาไม่ดีพอหรอกอะไรแบบนั้นนะ แล้ว เขารู้สึกสูญเสียแล้วก็สับสนมากๆเลยหรือเขารู้สึกสูญเสียคุณไป แล้วอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วเขาก็มานั่งคิดว่าเขาจะทำให้เรื่องราวทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะหรืออะไรที่มันเคยไม่ถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องขึ้น ในวันหนึ่งนะ เขาบอกว่าเขาก็ใช้เวลามานานแล้วนะในการที่จะพิสูจน์ตัวเองกับคุณ แล้วเขาก็บอกว่าเรื่องราวต่างๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายหรือทำให้คุณเสียใจเลย ต่อไปนะคะเราไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขากันว่าเขา คิดและรู้สึกอย่างไร คนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบอยู่ห่างจากคุณนะหรือว่าแยกห่างกันไปนะเพราะว่าเขาบอกว่า ฉันยังรู้สึกถึงเธออยู่เสมอถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน ฉันเคยคิดว่าเราทั้งสองมันจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไปในตอนนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตของฉันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นชีวิตของฉันก็ในช่วงนั้นก็มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว และณตอนนี้ฉันรู้สึกอยากจะกลับไปมีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกดีๆแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งจริงๆฉันลืมเธอไม่ได้เลยจริงๆนะถึงแม้ฉันจะพยายามที่จะลืมเธอแล้วหันไปทำงานทำการทำกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อที่จะให้ลืมเธอแต่มันก็ลืมไม่ได้สักที เอาละต่อไปนะคะ คุณสามารถที่จะมาเช็คนะคะในสถานการณ์ความรักนะคะความคิดความรู้สึกของใครคนหนึ่งนะจากการที่ได้ดูดวงส่วนตัวเป็นของตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะ เราไปดูเส้นทางแห่งความรักกันว่า ในเส้นทางนี้ชาวกันจะได้เจออะไร อย่างน้อยนะคะคุณได้เจอกับความรัก ที่มาสอนคุณนะคะเรื่องของ love yourself first รักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้นะคะ การรักในตัวเองเนี่ยใช่ทุกคนนะต้องรักตัวเองอยู่แล้วแหละแต่บางครั้งบางที เราก็ปล่อย นะคะให้ความรักมันมาทำร้ายเราทำให้เราต้องเสียใจเจ็บปวด นะคะหรือว่าใครบางคนที่เราเลือกเข้ามาในชีวิตก็มาทำให้เราเสียใจเจ็บปวดอย่างนั้นน่ะถือว่าไม่รักตัวเองนะคะเพราะถ้ารักตัวเองจริงเราก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นนะ เนี่ยแหละคือเรื่องราวที่ความรักมาสอนคุณ ในเส้นทางนี้อาจจะมีใครบางคนนะคะที่นิ่งเงียบหาย <coughs> อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะอยู่เงียบๆนิ่งๆเพื่อที่จะรู้สึกปลอดภัยนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวกันเองก็ได้ที่เป็นฝ่ายนิ่งเงียบนะคะหรือว่าเขาหรือต่างคนต่างเงียบก็ได้เช่นกัน Head not heart แล้วก็มีใครบางคนที่ใช้สมองนะคะมากกว่าหัวใจนำทางใช้ตรรกะเหตุผลสรตะข้อดีข้อเสียนะคะสังคมเขาจะว่ายังไงอะไรต่างๆคิดเหตุผลนะเอ๊ะรักครั้งนี้ มีความรักแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีแล้วก็ bad attitude ด้วยโอ้โหมากัน ครบเลยนะคะความคิดใน ทัศนคติเชิงลบต่างๆมองกันในแง่ร้ายนะคะมีความคิดเชิงลบแล้วก็ shadow side มุมมืดด้านมืดของแต่ละคนนะคะ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง เนี่ย มาสอนชาวกันนะให้รู้จักรักตัวเอง มาจากปัญหาเหล่านี้แหละนะคะ ปัญหาพวกต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าชาวกันน่าจะค้นพบอะไรบางอย่างแล้วล่ะนะคะ ในการที่จะ นำพาชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะไม่งั้นคงไม่มีไพ่แห่งการปลดปล่อยการที่จะเป็นอิสระ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นะ ว่าชาวกันจะต้องเจอลักษณะความสัมพันธ์แบบใด Unforgettable โอ้แต่คุณ ไม่ลืมใครบางคนหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถลืมเลือนได้นะคะ Leave it behind นอกจากว่าจะต้อง ทิ้งเรื่องราวในอดีตไว้ข้างหลังนะคะ Secret คุณเคยเจอความสัมพันธ์ที่เป็นความลับไหม หรือว่ามันจะมีอะไรที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็ทำให้คุณสับสน สับสนวุ่นวายใจนะคะ ต่างๆมากมายนะ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นกับ new chapter นะ บทบาทใหม่ของชีวิต บทใหม่ๆของชีวิตนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ดูคนนี้นะคะ ดูแบบปลดปล่อยตัวเองอิสระนะคะ ลอยขึ้นมาเลย คุณจะได้ เริ่มต้นชีวิตใหม่เร็วๆนี้ละค่ะ รวมทั้งความรักครั้งใหม่ด้วยนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู <coughs> Angel กันนะว่าจะมาให้คำแนะนำอะไร Wedding โอ้มีเรื่องของการแต่งงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คุณเคยแต่งงานไหมหรือว่าคิดในเรื่องราวของการแต่งงานกำลังจะแต่งงานนะคะ True Love คุณจะได้พบกับรักแท้แล้วหรือ ฮันนีมูนคุณจะได้ใช้เวลา โอ้มีทั้งฮันนีมูนและ wedding นะคะ สงสัยคุณจะได้ใช้เวลานะคะ ที่จะมีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันอย่างหวานชื่น นะ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน คุณจะได้แต่งงาน นะคะ ถ้า Angel แนะนำบอกว่า give your relationship a chance นะ ให้โอกาสกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ คุณอาจจะเข็ดเจ็บปวดกับความรัก โอ้ยไม่เอาแล้วความรักเบื่อ ก็ลองให้โอกาสอีกครั้งก็ได้ แม้ถ้าได้แบบ true love ได้รักแท้นะคะ ได้ความสุข ได้โมเมนต์ดีๆนะคะ เนี่ยการแต่งงานที่แบบมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้โอกาสเถอะนะ แต่ถ้าความรักที่ไม่แท้จริง ความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่ทำความทุกข์ แล้วคุณจะให้โอกาส หรือ แล้วก็ codependency นะคะ เข้ามาเตือนใจชาวกันนะ เพราะว่า Angel รู้ดีว่าชาวกันนะบางทีก็ยึดติดกับอะไรมากเกินไป นะคะ พอมีคนรักก็โอ้ยึดติดกับคนรักนะคะ มากจนเกินไป ซึ่งอันนั้นมันจะไม่ attract นะคะ มันเป็นการ addict นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้อง แบบเหมือน สามารถที่จะสร้างนะคะ พื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองนะคะ การให้พื้นที่กับเขา นะคะเคารพในเรื่องของพื้นที่ของกันและกันอะไรแบบนี้ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ถ้าคุณได้เจอกับความสัมพันธ์ ครั้งใหม่หรือว่าจะให้โอกาสกับความสัมพันธ์ที่ เก่าๆก็ตามนะคะ และข้อคิดคืออะไร just let it go ปล่อยมันไปเถิดนะคะ เพราะว่ายังไงคุณก็ต้อง let go อยู่แล้วนะคะ เพราะไพ่ The Fool ก็คือการ let go นั่นเอง ปล่อยวาง ปล่อยวางจากทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางจากความทุกข์ความเศร้าความเครียด ปล่อยวางจากปัญหานะคะ อ้อแต่ว่า take a step back is not the right time นะ ถ้าคุณคิดจะย้อนกลับไปนะคะ ถอยหลังกลับไป มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแน่ๆนะคะ น่าจะไม่ใช่กับการที่ เอ๊ะจะเลือก ถ้าคุณมีคำถามว่า เอ๊ะจะเลือกกลับไปกับ คนเก่าๆดีไหม ความสัมพันธ์เก่าๆดีไหมนะคะ น่าจะไม่ใช่คำตอบที่ดี Everything's gonna be okay แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้อึดอัดพาไอปัญหาต่างๆ ยังไม่หมดไปนะ just do it จงทำตามที่ไพ่แนะนำนะคะ และที่สำคัญก็คือ stop worrying about that จงอย่ากังวล นะคะ กับเรื่องราวใด ๆ ที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ที่กังวลมากเกินไปอ่ะอย่าไปกังวลเลยนะคะ ปล่อยวางมันไป เดี๋ยวทุกอย่างก็จะโอเคขึ้นเอง และคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่า สมัครเรียนเรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ โดยการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อดึงดูดคนที่คุณต้องการ คุณต้องการใคร เป็น specific person ไหมนะคะ ใครบางคนที่อยู่ในใจคุณนะคะ หรือว่าคนรักที่ดี เราก็มีเทคนิคของ กฎแรงดึงดูด ซึ่งหลาย ๆ คนก็ใช้ได้ผลมาแล้วนะคะ ในการที่จะได้พบเจอนะคะ คู่ครองที่ดีที่จะเข้ามาให้คุณได้รู้สึก ถึงความตื่นเต้นแล้วก็ประหลาดใจเลยทีเดียวว่าเออมันได้ผลนะ ใช่แล้วนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ ฝาก Channel นิลยา Law Attraction ด้วยนะคะ รวมถึง ร้านค้านะคะของนิลยาสามารถที่จะไปที่หน้าช่องแล้วก็ ถ้าใครต้องการนะคะในเรื่องของ เครื่องฟอกอากาศป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะคะ แล้วก็หน้ากาก ป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามานะคะ ซื้อกดซื้อสั่งซื้อได้เลยนะคะ โดยผ่าน Shopee ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ